สวัสดีครับทุกท่าน ช่อง YouTube อาจารย์กระดิ่งทอง ขอต้อนรับทุกท่าน เพื่อเป็นการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ทำนายเป๊ะ หมอปลายเผยดวงนายกคนใหม่ เป็นคนนอก อายุประมาณนี้ สิ้นสุดการรอคอย นายกคนที่ สามสิบ เศรษฐาทวีสิน ได้รับเสียงโหวตไว้วางใจ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง หลังมีการโหวตนายกรอบสาม เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายแปรกระซิบ เผยดวงนายกคนใหม่ เป็นนายกคนนอกไว้ก่อนหน้านี้ ในรายการไทยรัฐทอล์ก โดยหมอปลายได้รับนิมิตมาจากท่านยมว่า คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตร หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า คำถามจากพิธีกร พิธีกรถามว่า ท่านยมวาดภาพนายกคนต่อไปไว้แบบไหน หมอปลายตอบว่า อายุ หกสิบ ปลาย หรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ และไม่ใช่สส พิธีกรก็ถามอีกว่า ไม่ใช่สส ก็ตกใจนะ เพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะ มันจะมีรัฐประหารหรือเปล่า หมอปลายยิ้ม แล้วก็ตอบว่า ก็กลัวเหมือนกันค่ะ ท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัว ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้น่าสนใจ อิทธิพลจากพระราหูโคจรอยู่ตรงราศีเมษ ทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์เป็นตุลเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ พระราหูจะอยู่ราศีเมษจวบจน สิบเจ็ด ตุลาคม และย้ายเข้าสู่ราศีมีน และจะอยู่ไปอีก หนึ่งปีครึ่ง ตามตำรา พระราหูราศีเมษ มักเกิดเรื่องร้าย คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทา นายทุนใหญ่ กลุ่มอิทธิพลยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟที่ปกครองโดยพระอังคาร การเกิดอุปราคาในราศีธาตุไฟ ทำนายว่าจะมีคดีฆาตกรรมที่สำคัญเกิดขึ้น เกิดความขัดแย้งและการเคลื่อนไหวของกองทัพและกองกำลัง มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดรัฐประหาร เหตุบ้านการเมือง นำมาซึ่งความร้อนใจของประชาชน ผู้คนเกิดความไม่พอใจ ความวุ่นวายปรากฏ ที่ต้องจับตาคือ การเมืองตั้งแต่เมษาเป็นต้นไป จะเกิดการต่อสู้ การแข่งขันทางการเมือง โหรโสรัจจะนวลอยู่ ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ดังนี้ โหรโสรัจจะหรือนอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายดวงเมืองปี สองห้าหกหก พุ่งไปที่สถานการณ์การเมืองยังคงยุ่งเหยิง เรียกได้ว่าปี สองห้าหกหก เป็นปีแห่งมหาวิปโยค สถานการณ์การเมืองใครเป็นนายกไม่ดีทั้งนั้น เกิดการแตกแยกสามัคคีกัน แค่ช่วงกวยผลประโยชน์ อิทธิพลของดวงดาวต่างๆส่งผลในด้านของการเมืองดุเดือดอย่างยิ่ง จะเกิดการเคลื่อนไหว มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น อาจจะเกิดการรัฐประหาร บุคคลในเครื่องแบบแตกแยกแบ่งเป็นสองฝ่าย ความเสื่อมอำนาจของผู้นำสำแดงให้เห็นถึง สภาวะการทางการเมืองตึงเครียด ส่งผลไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่ๆ มากกว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือ ก็ควรจะระวังกรุงเทพ ก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่า จะมีตึกรามบ้านช่อง ล้มทลายลงมา ในช่วงก่อน เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โจ้ ญาณณัฐ สันคชา อาจารย์โหราศาสตร์ที่ชี้ตรงกันว่า การเมืองจะร้อนแรง เศรษฐกิจอย่างย่ำแย่ ดวงเมืองจะอยู่ครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวใหญ่ ดาวเทพ หรือดาวจตุรเทพได้แก่ พระเสาร์ ดาวพฤหัส ราหู และมฤตยู โคจร วิปริต เดินหน้าถอยหลัง ฉายภาพชัด ดังเช่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้บ้านเมืองมีปัญหา ครั้นเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวใหญ่เคลื่อนมาเจอกันในลัคนาราศีเมษ ซึ่งเป็นลัคนาราศีดวงเมือง วาระร้อน การเมืองตามคำทำนายคำพยากรณ์ ฉายภาพนักการเมืองจะเหมือนนักกรีฑา วิ่งการฝุ่นตลบ ไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำ ต้องรับภาระหนัก ให้จับตาคดีความทางการเมือง เป็นผลมาจากอิทธิพลดาวพฤหัส เกิดอารยะขัดขืน มีการหยิบยกเรื่องของกฎหมายมาสู้กัน แม้นผู้นำก็โดนหางเลขด้วย ส่วนการประท้วงบนท้องถนนมีอยู่บ้างแต่ไม่รุนแรง ลัคนาดวงเมืองพฤหัสกับราหูมาเจอกัน พฤหัสหมายถึงกฎหมาย จริยธรรม องค์กร ถึงเข้ามาในตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชค แต่มีราหูอยู่ ย่อมส่งผลให้การพัฒนากฎหมายติดขัดชะงักงัน โกดังพลุระเบิด หมอปลายเตือนสยองก่อนหน้านี้ จังหวัดที่มีชื่อเป็นที่ท่องเที่ยว ดูดวงบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ เตือนระวังเขื่อนแตก ภัยพิบัติ ตึกถล่ม เกิดเหตุไฟไหม้ ทำนายไว้เมื่อ สาม กรกฎาคม ซึ่งล่าสุดเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังพลุ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ไทยรัฐออนไลน์ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ที่ทำนายไว้ในรายการไทยรัฐทอล์กเปิดเผยว่า หนูมองว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนช่วงตุลาคม นี่แค่คุกรุ่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ การก่อไฟต้องใช้ท่อนฟืน ประธานสภาคือการนำท่อนฟืนมารวมกัน สักพักเริ่มเอาไม้ขีดโยน พอเริ่มมีนายกก็ไฟกระพือ หลังจากนั้นไฟลามก็งานใหญ่เลย ดูแล้วไม่ใช่น้ำมันด้วยค่ะ ที่มีการราดลงไป แต่เห็นเป็นก้อนๆวงเล็บระเบิด รู้สึกว่ามีการโยน ก็อยากให้มันไม่มีค่ะ คิดว่าคนบ้ามาคุยกันนะคะ ประเด็นถัดมาไฟไหม้สิ่งเหล่านี้จะอันตรายในระยะเวลาอันใกล้ไหม หมอปลายตอบว่าอาจจะเป็นแค่บางตึก เช่นห้างเก่าหรือตึกหลายๆชั้นเก่าๆ ที่เคยมีชื่อ ไม่ใช่ในกรุงเทพนะคะ เป็นต่างจังหวัด ควรจะระวังมากๆ มันทรุดจากแผ่นดินไหวไปสักระยะ แล้วค่อยถล่ม เป็นจังหวัดที่มีชื่อ เป็นที่ท่องเที่ยว จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ เริ่มมีตั้งแต่ปีนี้ และมีในปีต่อๆไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นใครจะสร้างอะไรใหม่ๆ ก็ต้องลงทุนหน่อยค่ะ เพื่อป้องกันภัยแผ่นดินไหว ไฟป่าก็ไม่แน่ใจ ในหรือนอกประเทศ แต่ป่าไหม้มี และไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มี ไฟในเมืองก็มี จุดเดิมๆด้วย จุดสัญลักษณ์จุดที่ต่างชาติเข้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ห้า เรื่องผวา รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่ไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ